พี่โบถ่ายทำไมถ่ายพี่เป็ดดำจังอะ
จะได้เริ่มเล่นก่อนเลยครับแสงเพชรนะครับ มาเต็มสูบกันนะแสงเพชร เมื่อวานก็มีเตะไปเหมือนกันนะแสงเพชรนะครับ วันนี้เตะซ้ำอีกรอบนะครับ ฟิตจริงนะแสงเพชรครับปอนำโชคปทุมธานี เกียงไกรเวียงผายกยาวๆเข้ามาจังหวะนี้แล้วแม่นด้วยฮะย้อนหลังเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ไปแล้วอย่างนี้อย่างไหนยิงอีกรอบนึงปัดไม่ออกไปไกลครับยังเคลียร์ไว้ได้วะอยู่ที่เจ้าเกียงเกียงจับบอลลั่นซะงั้น11เลยครับแล้วจับแตะบอลยาวจังหวะนี้บับเบอร์บี ได้บอลนะครับปอนำโชค โอ้ ย้อนหลังกลับมาที่บี จานบีครับจานบีฮะเนี่ย เทอรี่ครับ โคเรียเลยฮะ ยกยาวเข้ามาจังหวะนี้แม่นด้วยไฟได้บอลจังหวะนี้ไม่ออกด้วยสกิบาลสั้นอีกรอบนึงแล้วยิงปัดไว้ได้ผู้สามตัวโอ้โห เปิดยาวเข้ามาอีกรอบนึงจังหวะนี้ก็ออกข้างไปเลยฮะได้เป็นลูกทุ่มไปนะ
ผมบอกพี่จาแน่
ผู้สินสองท่านโดยอาจารย์พงศ์กับอาจารย์แก้วฮะ
สองนัดแล้วนะ
อาจารย์สมาคมครับวันนี้ฮะให้เกียรติด้วยนะครับวันนี้ครับ สมาคมหมากัดกันเนี่ย พลิกผันมาเป็นกรรมการฟุตบอลแล้วตอนนี้ครับ ทำนะฮะ เดี๋ยวเป็นเจ้าพ่อผิดอันดับหนึ่งนะฮะอาจารย์แก้วฮะ แล้วที่บอลในจังหวะนี้เอาฮะได้อยู่นะ โอ้ ยกยาวๆเข้าไปไฟได้บอลจังหวะนี้แล้วนะรอเพื่อนอยู่โดนประกบอยู่2คนแล้วยิงลูกนี้เข้าไหมไม่เข้านะออกข้างไว้ฮะเข้าแค่หน้าต่างฮะ ครับผู้สาวตู้ ยกเจ้ายาวเข้ามา โอ้ไม่มีใครอะไรเลยไปคนละทิศละทางกันเลยฮะ เกมเริ่มได้2 นาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะ0-0เปิดกันมาไม่ผ่านนะเจ้าเกียงเกียงยกมาอีกรอบนึงตรงนี้แล้วยังไงฮะ ได้บอล โอ้โหมีตัวนี้ด้วยฮะมาขามข้อเดียวนะสายชนอาดีฮะ ย้อนมาหลังมาฮอปเกียงเกียงเหลี่ยมนี้เมื่อวานก็เตะก็เจอกันเหมือนกันนะเจ้าเกียง เจอแสงเพชรอีกแล้ว ตัวหลังถือหายไปเยอะเหมือนกันนะวันนี้แสงเพชรครับ อ๋อไม่ดีจังหวะนี้แล้วยิงที่บอลได้อยู่นะ ได้สวนกลับแล้วอยู่ที่เบอร์8เลยเบอร์8แล้วยังไงจังหวะนี้ ได้ไปลูกทุ่มไปฮะปอนำโชคปทุมธานีฮะ ถอยมาอีกนิดนะครับถอยมาอีกนิดนึงให้ตรงจุดด้วยครับ สั้นๆไป ย้อนหลังเข้าไปบียังไงฮะนี่โนมิตะ กลับไปที่เจ้าบีอีกรอบหนึ่ง นี่ฮะ เปิดสวยนะจังหวะนี้แล้วโอ้โหรอดขาอย่างนั้นได้จังหวะนี้สั้นๆยิงเรียบร้อยไปเลยนะโอ้โห ผิดพลาดนิดนึงครับแสงเพชรนะครับ โดนยิงยัดเข้าไปเลยฮะขึ้นนำมาแล้ว1-0ครับปอนำโชคปทุมธานี ศรีนครชัย แสงเพชรหยิบบอลมาด้านกลาง ไปต่อลงประกบ2คนแล้วยังได้อยู่ฮะแสงเพชรแล้วลูกนี้ลูกจริงครับปัดทิ้งไม่ได้ครับสาวตู้เคลียร์ทิ้งไปเลยนะปอนำโชคปทุมธานีโดยเจ้าบี ได้ไปลูกทุ่มทุ่มเร็วเข้ามาลูกนี้แล้วยังไงฮะ ไม่มีจังหวะจังหวะนี้ ยังได้ไปลูกทุ่มอยู่นะฮะ ทุ่มมาต่อก้นเข้ามาไม่มีใครเลยนะฮะ ยกยาวๆเข้ามาแป๊กนิดนึงแต่ยังไงฮะ ออกไปแล้วนะ ได้เล่นเร็วว่าไปที่ สายชนอาดีแล้วยังไงจังหวะนี้ระวังด้วยหลังไม่เข้านะ สั้นๆมาจังหวะนี้แล้วเปิดยังมาในกลางหนุ่มเสื้อลาย แทงยันเข้ามาแล้วยังไงครับพลิกมาสวนได้แต่บอลยาวไปนิดนึงครับยาวถึงหน้าสามประตูไปเลย มาต่อบอลสบายๆเลยตอนนี้ฮะปอนำโชคปทุมธานี มาโนบิตะ ยกยาวๆเข้ามาโอ้แม่นด้วยนะวันนี้ ส่งบอลไม่ดีฮะสายชน อยู่ที่เบอร์8ครับ ยกไปสวยเดียววันนี้เพื่อนดักบอลกระโดดมาสั้นไม่ โดนเจ้าบีออกหลังไปนะได้ไปลูก corner ฮะ corner ยาวๆเข้ามาตรงนี้ได้ยิงลูกนี้ไม่เต็มขาหมูแป๊กๆไปนิดนึงฮะ ได้ตั้งเตะขึ้นมาผู้สาประตูอ๋อได้เป็นลูกทุ่มฮะลูกทุ่มฮะขอโทษทีฮะ ทุ่มมาแล้วยังไงฮะถึงด้วยนะปอนำโชคปทุมธานีแต่เลยเข้าไปด้านกลางไม่ผ่านนะ อยู่ที่สายชนนาดีย้อนหลังออกไปที่โนมิตะ ได้บอลท็อป แล้วจังหวะนี้ แทงมาด้านกลางอ้าวอย่างแม่นอยู่ฮะเกียงจับบอลยาวไว้นี่นะเจ้าเกียงแล้วนะฮะดึงออกไว้ก่อนนะ ได้แก้ไขไว้ดีครับแสงเพชรครับ แสงเพชรได้บอลแทงยัดเข้าไปตรงนี้แล้วไม่ออกด้วยฮะ ซ้ายเปิดเข้าไปด้านกลางไม่มีอะไรครับ ถือว่าบุกต่อเนื่องอยู่นะตอนนี้ผัดกัน รุกผัดกันรับอยู่นะจังหวะใครดีกว่าเอาไปฮะ ย้อนหลังเข้าไปครับปอนำโชค นะบี ยกยาวๆก็มาไม่มีอะไรฮะออกหลังไปเลยฮะจังหวะนี้ครับ ปอนำโชคประตูมาแล้วครับเปลี่ยนสภาพแป๊บนึงครับปอนำโชคครับมันมาแล้วครับ ส่งบอลจังหวะนี้แล้วยังครับปล่อยทิ้งไปเลยนะ ได้ลูกลงแล้ว แสงเพชรทุ่มยัดไปด้านกลางจังหวะนี้จะไปต่อโดนประกบอยู่2คน ระวังด้วยอย่าแก้ไขไว้ได้แล้วบอลลื่นนิดนึงไม่ ได้ลูกทุ่มไปนะ ยกมาจังหวะนี้แม่นนะอยู่ที่สายชนอาดีแต่บอลหนึ่งจังหวะแล้วย้อนหลังเพื่อน โอ้มาไฟส่งให้เพื่อนอีกรอบนึงไม่ดีนะวันนี้ไม่แม่นนะอ๋อเจอเกมสวนกลับของแสงเพชรแล้วแสงเพชรได้บอลจังหวะนี้ยัดเข้าไปขวาอีกรอบนึงแล้วยังไงจังหวะนี้ยกไม่ผ่านนะ ได้ลูก corner ไปครับ แล้วยังไงครับ ยังได้ว่าแสงเพชรครับแสงเพชรเปิดมาให้11แล้วหลอกสวยดีครับตั้งป้อมยิงยังไง ปัดทิ้งไปได้ครับผู้สามตู้สุดยอดจริงฮะ ขนาดประตูสำรองนะครับเนี่ยฮะ วันนี้วันเกิดใครไม่รู้ฮะ Happy Birthday ด้วยฮะขอมีสุขภาพแข็งแรงครับรวยๆครับ กินเค้กเขาจะหมดแล้ว บีตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ จรวดทางเรียบครับไม่มีอะไรครับยิงอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยครับมุมแคบโอ้โห2-0ไปแล้วครับมาดีจริงครับปอนนำโชคปทุมธานี อย่าลืมนะครับทีมไหนที่ยังไม่เคลียร์ค่าสมัครฮะ ช่วยด้วยครับช่วยด้วย เบอร์8ตั้งป้อมยิงเหมือนกันนะครับปัดทิ้งไม่ได้ผู้สาวสู่ ดีกว่าประตูมือหนึ่งเปล่าไม่รู้นะดูแล้วนะ ได้เกมสวนกลับฮะมาขามข้อเดียวครับนี่ไงลูกยิงหลอกๆนิดนึงแล้วยังไงระวังกันด้วย รับไว้ได้ครับผู้สาวสู่ เล่นเร็วเข้ามาให้กับเบอร์8เลยฮะเหลี่ยมซ้าย ซ้ายเปิดยังไม่ผ่านโอ้ ติดบอลอยู่ฮะเจอสวนกลับอีกรอบแล้วตอนนี้ฮะแทงมาไม่ดีนะฮะคนละช่อง ได้ไปลูกทุ่มไปนะฮะ บีได้บอล ไปเหลี่ยมซ้าย ซ้ายไฟ มาบีอีกรอบนะ เอียง ซ้ายเอียงขวา บี ที่เมา เอียงยกยาวๆมาวันนี้ กัดทิ้งไม่ได้ฮะ แล้วก็สกัดมาก็ สั้นๆจังหวะนี้ยิงครับโอ้ไม่เข้ากรอบนะฮะ9 นาทีฮะเวลาที่เหลือครับ9 นาทีครับ ปอนำโชคปทุมธานีนำอยู่2-0นะฮะ ได้บอลจังหวะนี้ไปต่อได้อยู่นะฮะ มองหาเหลี่ยมจังหวะนี้แล้วยังไงคุณคิวก่อน ส่งให้เพื่อนไม่ผ่านนะแต่ยังได้อยู่ฮะ บอลลั่นมาหาแสงเพชรสังงานครับ มาที่เซนเตอร์แบ็กเลยยัดเข้าไปด้านกลางจิบไปขวาอีกรอบยกข้ามฟากมาเลยจังหวะนี้ออกข้างไปเลยนะ ถูกมาจับบอลมาดีฮะแสงเพชรเอายังได้ไหม สาวชนเตะคืนให้นะ ได้บอลนะมุมขวาตั้งป้อมยิงไกลแล้วนี้ สกัดทิ้งท่าออกข้างไปนะ เอาจังหวะนี้ตั้งป้อมลองยิงแล้วยังไงครับไปตรงผู้สัก ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เถียงได้บอล ได้ลูกทุ่มไปครับปอนำโชค บี ตียกข้ามฟากมาไฟจับบอลยาวไปนี่ฮะยังได้ฮะ มาทางกลางครับโอ้ ยิงลูกนี้โอ้โห ขูดดินไปเยอะเลยฮะ ยิงไกลรอบนึงไม่เข้ากรอบครับ ผู้สาวสู่ได้ตั้งเตะขึ้นมานะฮะ7 นาทีกว่าครับ7 นาทีกว่า รอประตูไกลแสงนะตอนนี้แสงเพชรครับจะมาสักลูกหรือเปล่านะครับ ยิงไกลลูกนี้ไม่เข้ากรอบอีกแล้วครับ เกียงเปิดยามาทางกลางสวยเนี่ยจับบอลไม่ดีเท่าไหร่ลูกนี้แล้วนะแก้ไขไว้ดีแล้วโอ้เปิดยามา กรอบผู้สาประตูย้อนหลังเข้าไปอีกรอบนึงแล้วได้ยิงลูกนี้ผู้สาประตูปัดทิ้งมาได้นะ ได้ลูกทุ่มอยู่นะปอนำโชค แล้วโอ้โหไม่รู้กันนะจังหวะนี้ครับ ถูกมาซะนะหนุ่มสลายพลิกมาสวยจังหวะนี้ยาวไปหน่อยแก้ไขมาได้แล้วก็เปิดมาแม่นทีเดียวจังหวะนี้ได้ยิงด้วยไอ้ชนเสาเรียบร้อยไม่เรียบครับประตูจับเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สุดยอดครับดีกว่าประตูมือหนึ่งอีกฮะ นั่งอยู่ตรงนี้นะ เปิดข้ามฟากไปครับ โอ้ยิงโอ้ มองแบบหมดอนาคตไปแล้วนะเมื่อกี้ครับเข้าแน่คว่ำเลยวันนี้ฟาวฮะขอโทษเพื่อนด้วยครับขอโทษเพื่อนด้วย เอามาดูลูกคิวเนี้ย ของปอนำโชคปทุมธานีฮะจะมีสูตรไหนบ้างหรือเปล่าครับ เอามาดูลูกสูตรครับ โอ้โหสวยงามครับแล้ว โอ้สูตรนี้นี่เองครับ หลุดไปแล้วครับแต่ส่งคืนให้ประตูทางนั้นครับ ยิงไกลครับจังหวะนี้เฮ้ยเรียบร้อยไปเลยนะเอาเลยฮะ ตีไข่แตกแล้วต้องลงแล้วครับดูแล้วครับ <laughs> จากเชิงไม่น่าลงครับ ประตูมือหนึ่งฮะนั่งบนอยู่นี่ฮะ ต้องลงแล้วครับ <laughs> เกมเริ่มครับ คิดว่าจะไม่มีอะไรแล้วต้องลงแล้วครับ
เอาเอี้ยมมาให้ด้วยฮะ ด้วย
ครับผม
ประตูปอนำโชคเอาเอี้ยมมาด้วยครับ
เอาแล้วสวนกลับ
พี่ใส่เอี้ยมใส่เอี้ยม
จารุนเอาเอี้ยมให้ประตูบอลนำโชคหน่อยครับตัวนี้ สีน้ำเงินเหลืองครับ
ได้ ยิงไกลอีกแล้วครับ
เปิดประตูฮะเปิดประตูครับ เปิดประตูฮะประตูบอลนำโชคเลยครับแป๊บหนึ่งไปเอาเอี้ยมอยู่ครับ มาก็วิ่งมาเลย ประตูมือหนึ่งนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอก่อนฮะรอลูกตายลูกต่อไปครับ
ไม่รู้วัดไหนครับ
อะไรนะ เพิ่งได้ยิน วัดไหนใครถาม
เขาบอกรอลูกตายลูกต่อไปนะไม่รู้วัดไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
บอลแพงกับบอลแพง
ชอบกินกระเพาะปลาอยู่ด้วย
บอลแพงครับ
เอาดูเกมกันหน่อยครับ บีแทงยัดมาในกลางโอ หลบแล้วยังไงยิงลูกนี้ชนผู้สาประตู เอาเจอเกมสวนกลับและจังหวะนี้ฮะปั๊บบีทั้งบอลทั้งคนโดนที่บอลอย่างเดียวครับแมตช์นี้ครับ สวยงามครับสกัดได้สวยครับเจ้าบีจังหวะเมื่อกี้นะแล้วเปิดสั้นไปหน่อยฮะเจอสวนกลับเลยครับของแสงเพชรแสงเพชร3-3ตอนนี้3-3ไปที่ขวายกมาลูกนี้ผู้สาประตูรับไม่ได้เนี่ยประตูมือหนึ่งครับ มีมือเดียวฮะ จะหมุนบอลอยู่นี่นะเกียง เปิดสวยทีเดียวจังหวะนี้ฮะหลบมาได้แล้วก็ยิงรับไว้สบายๆแล้วผู้สาประตูของแสงเพชรครับเซฟไปหลายลูกกันนะฮะ ปล่อยบอลไปสั้นที่ขวาครับ แบ็คขวา ท่าตั้ง ไม่ส่งครับยิงเลยครับ อย่าลืมนะประตูมันเปลี่ยนแล้วนะครับฝั่งโน้นนะ โอ้ได้บอลหมาสายชนโดนสกิดจังหวะนี้ฟาวไปเลยครับ จานพงครับมาแล้วครับเช็ครับไปหนึ่งใบครับ เบอร์5ครับเบอร์5ครับจานแก้วเช็คด้วยเดี๋ยวแจกผิดพลาดกันอีกนะ <laughs> มาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ครับ ของป.นำโชคปทุมธานี สีบางเลน ยิงเรียบร้อยไปเลยโอ้โหลูกนี้นิ่งมากครับโอ้โหเดินคิ้วไหวเลยฮะอย่ามาจับกูอย่ามาจับกูอย่ามาจับกูกูยิงกูยิงอย่ามาจับกู ยิงได้เฉียบคมจริงนะจังหวะนี้ครับ ลูกขึ้นนำอีกลูกนะลูกที่3ครับโอ้ เกมเริ่มต่อแสงเพชรครับ ยิงไกลจังหวะนี้แล้วไง ออกหลังไปเลยนะฮะข้ามคานนะ ยกยาวมาก็แม่นเหมือนกันนะเอายกมาอีกรอบหนึ่งสายชนอาดี สายชนหลอกสายชนมาสั้นๆ โอ้ยกมาที่สายชนจับบอลยาวไปหน่อยครับ โดนดักไว้ได้ครับแล้วลั่นเข้ามาเกียงระวังกันด้วย ไฟเข้าทาง แทงมาสั้นๆยิงอีกแล้วเรียบร้อยโอ้2 เม็ดคนเดียวไปเลยนะตอนนี้ นาทีละเม็ดนะตอนนี้มาแล้วฮะ4-1ครับคนเดียว2 ลูกไปแล้วนะ เริ่มครับ
คู่ต่อไปก็เตรียมเครื่องการรอเลยครับอาชัยทรพบน้องแป้งฝุ่นนะฮะ
ครับผมแรกเองครับ
เครื่องกายรอเลยนะครับ
มืออย่าจับกันไว้อย่าไปจับกันไว้ รับไปหนึ่งใบเลยนะโอ้โหเจอลูกนี้ครับ เจอลูกง่ายๆไปเลยครับเบอร์ 10ครับ ยิงกันลูกนี้ปัดทิ้งไม่ได้แล้วยังไงครับออกหลังไปเลยครับ เบอร์ 8ครับจับมือครับ หลังจับนมโดน100แน่ นี่ขนาดจับมือนะเว้ย โอ้โหยกมาไม่ดีเหมือนกันในวันนี้ นี่ขนาดจับมือนะแล้วจับนมฮะสุดยอดเลยฮะ มีเสียผีเยอะกว่านี้ฮะ โอ้สวยครับจังหวะนี้แล้วไงคลุกคลีผู้สามตูโอ้โหได้ครับได้ครับ ไม่เสียใจไม่เป็นประตูมือหนึ่งนะฮะ สกิดไม่ถึงนะจังหวะนี้ครับ โนมิตะโมครับมาที่มะขามข้อเดียวโอ้แล้วก็หมดเวลา